สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาต่อกัน part 2นะครับกับ quest ที่เป็น part 5นะครับของ main quest นั่นเองนะครับ อันนี้ไปฟาร์มมาแล้วครับ อันนี้คือ stat ล่าสุดของผมนะครับ ดูนะครับเลเวล7 strength 21 คือผมอัพแต่ strength เลยนะครับ เพราะว่า strength เนี่ยทำให้เราโจมตีแรงนะครับ แล้วก็แบกของได้เยอะนั่นเองนะครับ เราเลยอัพอันนี้นำนะครับ ส่วนเรื่องเลือดหรือเรื่อง Energy นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ดาบนะครับ คือว่าดาบเนี่ยมันจะใช้ Energy น้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตีแรงทั่วไปนะครับ แล้วก็ส่วนพวกไอค่าเลือดนี่คือเอามาจากเกาะล้วนๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะดำเนิน quest ต่อจากครั้งไอ part 5นะครับ อันนี้ผมก็ไปเปิด map เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิด map ให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่แบบอยากมองแบบมองเนี้ย นี่นะครับ Troll Cave นะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคนยังเห็นผมเดินไปก็ดูต่อเลยนะ เดินมานะครับ อันนี้ผมก็สต็อกยาสต็อกอาหารอะไรพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินไปเลยนะครับ เกมนี้ว่ายน้ำเป็นอะไรเป็นนะครับ ไม่ต้องกลัวจมน้ำตาย ถ้าเราไปทางนี้นะครับ จะเข้า Troll Cave นั่นเองนะครับ คือถ้ำของไอ้พวก troll แต่ถ้าเราไปทางนี้นะครับ เนี่ยทางเนี้ย คือว่ามันจะมี dungeon ของพวกกอบบินอยู่นะครับ เราก็จะไปหาของที่นั่นได้นะครับ แล้วก็มีของของ side quest ด้วยนะครับ คือ quest เสริมนั่นเอง แต่เราจะมาดำเนินเรื่องหลักนะครับ ส่วนที่ผมไม่ได้ไปหาโล่อะไรมาใส่ก็เพราะว่า มันยังไม่มีโล่ที่โอเคนะครับ แต่ถ้าคุณทำ quest ที่เอาเหล็กไปให้ ไอ้เจ้าของร้าน นะครับ เจ้าของร้านเกาะมันจะให้ โล่ไม้มานะครับ ก็ดีส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมว่า ไม่ต้องหรอกครับบวกหน่อยเดียว เนี่ยเข้ามาในนี้นะครับ พวกนี้จะเก่งมากเลยนะครับ เก่งแบบสุดๆเลยนะครับ เวลาสู้แนะนำให้สู้ทีละตัวนะครับเลเวลน้อยๆอย่างเรา แต่อันนี้คือผมไม่นี่แล้วไง ดู energy ผมนะครับลดน้อยมากนะครับ พวกนี้จะโง่หน่อยฮะ มองมันดีๆนะครับ เฮ้ยผมกดผิดผมกดผิด สู้เลยฮะ เราไม่ต้องไปกันนะครับพวกเนี้ย บางคนมาเนี่ยคือแบบจะเอาไปกันแลกกับพวกตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับ คือมันจะตบคุณล้มเลยนะครับ จากนั้นเราก็ ตรงนี้ก็จะมีกล่องซ่อนอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับกล่องซ่อนอยู่ <coughs> อันนี้คือเพิ่มโบนัสค่าโจมตีนะครับ ผมแนะนำให้ไปใส่ตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ รู้สึกว่าอันนี้มีค่าที่สุดแล้วนะ เราเดินตรงไปแล้วครับ มันจะเป็นทางเดียวเลยนะครับ ไปสู่ไอ้ บ่อน้ำพุนั้นนะครับ เราไม่ต้องไปหวังเก็บของกับไอ้นี่เลยนะครับ คือมันตัวมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ เวลารู้ว่ามันมาใกล้ๆนะครับ เราฟันไปเลยนะครับ คือมันจะโดนแบบเต็มๆอ่ะ เนี่ยฟันไปเลยนะครับ ฟันดับห่างๆ <coughs> เล่นดาบนี่คือดีสุดแล้วนะครับ คือมันฟันไวนะครับ แล้วก็แรง ไกลด้วยเห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณเล่นสายขวานสายค้อน แต่ถ้าคุณเล่นสายขวานสายค้อนนะครับ มัน จะ อันนี้มีกล่องนะฮะ อันนี้บวกค่าเลือดนะครับ คือจะทำให้เลือดเยอะขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูไหม เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ ตรงนี้มันจะเป็น หัวหน้าสุดของปีศาจนะครับ ข้างในก็จะมีของเดี๋ยวผมล่าให้ดูเลย คือมันก็ไม่ได้เก่งแล้วนะครับตัวนี้ แต่ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านได้เฉย แล้วดูชื่อมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหม จะเป็นใจแอน โอ้ยโอ้ย แรงจังวะ เนี่ยเห็นไหมครับ อ้าว ผมไม่ได้เอา lockpick มา แต่ผม แย่ละ เรามาฟรี <sighs> ลืมไปเลยว่าต้องซื้อ lockpick นะครับเกมนี้ <coughs> คนที่ดูผมก็ <laughs> เอา lockpick นี่ซื้อจากร้านเครื่องมือข้างๆร้านช่างนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ทางนี้นะครับ <coughs> เราก็จะเจอกับน้ำพุที่ วิสาทให้เรา มานะครับ มีปลาด้วยนะครับ สังเกตดีๆ มีปลาในน้ำด้วยแล้วกันนะ ปลานี่ไงเห็นไหม <coughs> ฆ่าไม่ได้นะครับ <coughs> ถ้าเราเดินวนกลับไปทางนี้นะครับ เราจะสู้กับไอ้พวกยักษ์โทต่อนะครับ แต่ถ้าเราตรง ไปดูนะครับ ถ้าเราตรงไป มันจะเป็นทางลัดนะครับ คือจะไปโผล่ตรงข้างหน้ากระท่อมพอดีเลยนะครับ ดูนะฮะ <coughs> นี่นะครับ เราจะมาโผล่บนเขานี้นะครับ แล้วเนี่ย คือมันจะเป็นแบบ เนี่ย คือมันจะเป็นทางตันเห็นไหม มันจะเป็นทางตันนะครับ ดูนะ ผมไปไม่ได้นะ เหมือนก็มาทางเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นทางลัดทางเดียว ตอนเวลเราแค่นี้เนี่ยเราลงไปนี่เราตายแน่นะ เพราะว่าเราไม่ได้อัพไอ้ค่าพวกนั้นมา ค่าที่กระโดดสูงนะครับ แล้วก็ร่วงลงมา damage น้อย จากนั้นเราก็เอาน้ำไปให้ตะแก่นะฮะ ค่าเวลหน่อยฮะ อะไรที่มันทำแล้วได้เวลก็ ทำ <coughs> เราก็จะอัญเชิญนะครับ <coughs>
That's much better.
แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
What can I help you with?
ตอนนี้แล้วจะให้ฉันทำอะไรให้ล่ะ ไม่เคยก็คือคุยกับไอ้โรสเนี่ยฮะ
I am in your debt, adventurer.
มันถามเรื่องอะไรการต่อสู้ของอะไรอะของอะไรเนี่ยแหละครับ แล้วมันก็บอกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สุดยอดไปเลยล่ะ ไอเคน The Archmage นะครับ เขา ได้จบนั้นไปแล้วนะครับ ฉันเชื่อว่าประตู Shadowland นั้น จะถูกทำลายนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย <coughs> ไปคือต้องคุยให้หมดปะ เรา อัคเมดนะครับ เราจะได้ คัมภีร์ของครับ แล้วก็ รูนนั่นเองนะครับ รูนนี่เป็นของที่สุดยอดมากเลยนะฮะ ไอหินนี่บางคนยังไม่รู้นะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ เราเอา นี่นะฮะ ไอหินนี้นะครับ มาใช้นะครับ มันจะมี skill พิเศษตรงขวาล่างเห็นไหมฮะ คือปกติมันจะไม่มีนะฮะ ถ้าเรา ใช้นะ ฮะ โจมตีหนักครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ cooldown ไม่มีนะ จะใช้เป็น stamina แทนนะฮะ คราวนี้เราต้องไปคุยกับ Archmage นะครับ ให้เราเปิดแผนที่มานะครับ แผนที่เราจะมีกว้างๆอย่างนี้นะฮะ เอาละครับ เราเห็นตรงนี้ไหม ครับเลี้ยวขาวเนี่ย เราไปตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ให้เราไปทางเหนือของอเวนนะครับ อเวน ตูฟี เดี๋ยวผมอัพของกันแล้วกันนะ status อัพเลือดบ้างดีกว่านะ รู้สึกเปราะเหลือเกิน อันนี้คือผมอัพเต็มแล้ว อันนี้นี่ควรอัพเต็มอย่างแรกเลยนะครับ คือจะทำให้เราเลื่อนเวลไวนั่นเองนะฮะ เราไปขอตีแรงแล้วกัน นะฮะ ตีแรงเสร็จปุ๊บแล้วผมจะเอาวิ่งไวต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ตังค์เรามีเท่าไหร่เนี่ย 1,800 อันนี้คือพวกนี้คือเอาไว้ enchant นั่นเองนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ enchant นะครับ เพราะพวกนี้มันอาวุธมันกากนะฮะ เราไป enchant กับพวกอาวุธเทพๆดีกว่านะฮะ อ้อ ลืมไปลืมซื้อยา ออมสกไกลเลย
Greetings, friend.
หวัดดีเพื่อน ยานี้นะฮะ 100% ไม่ต้องไปซื้อหรอกนะฮะ 75% ก็พอแล้วนะครับ ทั้งเหนือนะฮะ ประตูมันจะมีประตูเหนืออยู่นั่นเองนะฮะ ประตูเวส ถ้าที่ผมจำได้นะ ตรงนี้คือคุกนั่นเองนะครับ คือว่าถ้าเรา ไป ขโมยของนี้เราโดนจับได้ก็จะติดคุกนะครับ ติดคุกแป๊บเดียวครับเกมนี้ไม่น่าเบื่อ อันนี้คือวิธีการเดินทางมาหาไอแอคเมดนะครับ บางคน เดินไปทุกที่นี่หาไม่เจอนะครับ ให้เรามาที่นี่นะฮะที่นี่ ตรงนี้ก็จะมีเปิดแบบให้ดูเลยนะครับ ร้านขายหมวกนะครับ ที่ผมผ่านมาแล้วก็จะมี side quest อยู่ตรงนี้นะครับ side quest ที่ทำให้คุณได้ดาบดีนะครับ ได้ดาบของมาจากพวกโจร โจรเก่งมาก คุณรู้ว่าเวลคุณน้อยไปนี่ ผมแนะนำให้ไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้ามานะฮะ ผมอยู่เมืองนี้นี่ lag มากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะใหญ่ด้วยครับ แล้วก็ กว้างนะครับ โอ้ย lag นะฮะไม่ว่านะครับ <coughs> อ๋อเดี๋ยวผมไปซื้อแหวนก่อนนะ <coughs> แหวนนี่ผมแนะนำให้ซื้อแหวน <coughs> แหวนกระโดดสูงนะฮะเอาเข้าทางไหนเนี่ย ประตูอยู่ตรง ไหนอ่ะ <coughs> แหลกเหลือเกิน
Hello, kind sir.
สวัสดีค่ะท่านผู้ใจดี ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าเราเป็นคนดีอยู่นะฮะ ถ้าใครเน้นแบกของนะครับ ให้เอาแหวนนี้เลยนะฮะ แล้วก็เลือดเยอะตีแรงนะครับ อันนี้คือกระโดดสูงแล้วก็ โล่งลงมานี่จะเจ็บน้อยหน่อย เอาแบบผมแนะนำเลยนะ อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณลุย quest ได้ง่ายขึ้น แต่ ตังค์ไม่พอ <coughs> ตังค์ไม่พอ เนี่ยครับ ขโมยของนะครับ มือสีแดงนี่อันตรายนะฮะ เราไปหาแอคเมดดีกว่านะครับ เราใกล้ถึงแล้วนะ นี่นะครับ ถ้าคุณอัพจัมป์เยอะๆนะฮะ คุณก็โดดทีเดียวถึงเลยครับเนี่ย ข้างบนเนี่ย เชื่อไหมฮะ พูดจริงนะฮะ <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะ เราเดินมาเลยฮะ เดินตรงไปทางเหนืออย่างเดียวเลย อ้าว เรามาเซาซะงั้น โอ้ my god อันนี้นะครับ โทรศัพท์ผมเป็นไรไม่รู้ รักจริงๆ <coughs> ผมเดินทางมาผิด โอ้ย ต้องขึ้นทางไปทางเหนือ นี่นะครับ เราก็จะเจออะไรที่มันแบบอลังการตรงหน้าเรานะครับ ที่นี่คือปราสาทของไอ้แอคเมดนะครับ ทำไมมันหันไม่ค่อยไปเลย นี่นะฮะ ที่นี่นะฮะ ผมขอโทษด้วยที่ทะเลทลายนะฮะ มาตรงนี้ปุ๊บ
The Archmage isn't receiving any visitors. Be on your ways to
เขาไม่ต้อนรับพวกไอ้พวกมาเยี่ยมล็อกไปซะ แต่ว่าเรามี จดหมายจาก เพื่อนของเขานั่นเองนะฮะ ทหารมันก็เลยกลัว โอเค คราวนี้เราก็มาเจอกับแอคเมดนะครับ ตัวที่จะทำให้ quest หลักของเรานั้นดำเนินยาวไปเรื่อยๆนะครับ
Gods must revel in mockery. The Archmage, the great protector, become great destroyer. Such
เราจะไม่ดูภาษาอังกฤษเลยนะฮะ เพราะว่า
It is you,
<coughs> ผมดูมาหมดแล้วไง
the face I have seen in the Scry waters as
เนื้อเรื่องมันก็แค่เรารอดมาได้ไง เราคือผู้รอดชีวิตจากการสู้ครั้งนั้น คืออะไรก็ไม่รู้ครับ คือเราเป็นผู้รอดชีวิตปุ๊บ แล้วเราจะมาสามารถมาช่วย โลกได้เลยนะฮะ จากเอล เรา มันเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ เฮ้ย อะไรเยอะแยะจังเนี่ย ไม่น่ากดเลยเรา โอ้ย ยาวเลย เนี่ย พร้อมแล้วนะฮะ ให้เรากดอันนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็กดบายไปก่อนนะฮะ เราได้รูทแห่งไฟมานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะไปสู้กับสิ่งที่ต้องใช้เลเวลอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไปแค่นี้นะครับ แล้วขอไปฟาร์มเวลนะครับ แล้วผมจะกลับมาครับ ขอบคุณที่สดับรับชมนะครับผมครับ